โอ้สวัสดีครับทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันต่อครับกับ Tomica Kizuna Gattai Earth Granner นะครับโดยหุ่นที่เราจะรีวิววันนี้ครับคือหุ่นรบตัวที่ 2 ของเรื่องนะครับนั่นก็คือนี่เลย Earth Granner Eagle Shark ครับผมหุ่นรบที่เกิดจากการประกอบร่างของ Gao Granner Eagle และ Gao Granner Shark ครับซึ่งแน่นอนนะครับว่า Earth Granner ตัวนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งหุ่นตัวเอกในเรื่องที่มาพร้อมกับเลโอชิต้าเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับเดี๋ยว Earth Granner Eagle Shark เนี่ยสามารถทำอะไรได้มีความสามารถยังไงลูกเล่นเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยครับผมโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อนนะครับวันนี้ครับจะมีทั้งหมด 2 กล่องด้วยกันมาดูกล่องแรกกันก่อนกล่องแรกสุดครับคือนี่ครับ Core Granner Eagle Tomica นะครับเพราะว่าในกล่องของ Earth Granner เนี่ยครับนอกจาก Leo Cheetah ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยกล่องอื่นครับตัวรถต้องซื้อแยกทั้งหมดนะครับซึ่งตัวรถเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Earth License มาให้ด้วยแล้วก็สามารถเล่นกับเครื่องแปลงร่างอาวุธแปลงร่างหรือ Gao Granner ตัวต่างๆได้นะครับตัวกล่องรถครับก็จะมีเท่านี้นะครับจะเห็นว่ามีหน้าของ Granner K อยู่ตรงนี้เนอะแล้วก็หน้าของ Eagle Shark นะครับโอเคกล่องของรถมีเท่านี้ครับเพราะงั้นกล่องถัดไปครับ กล่องถัดไปคือนี่เลยครับ Earth Granner Eagle Shark นะครับผมตัวนี้เลยครับเท่มากๆนะครับ Earth Granner Eagle Shark ครับเป็นถือว่าเป็นหุ่นพระเอกอีกตัวหนึ่งเลยนะครับที่ออกมาคู่กับเลโอชีตาเขาไม่ใช่หุ่นพระรองครับแต่เป็นพระเอกที่ยืนคู่กันเลยเหมือนกับเรื่อง Earth Granner เนี่ยครับมีพระเอกด้วยกันทั้งหมด2คนนะครับซึ่งคนขับก็คือนี่ครับ Granner K นะครับหรือคุโดคูกะที่เป็นคู่หูฝาแฝดของไรกะนั่นเองนะครับผมซึ่ง Eagle Shark นะครับก็ใช้อาวุธหลักก็คือเป็นในส่วนของตัวปืนนะครับโดยในกล่องครับจะให้มา2อย่างคือ นี่ครับ Gao Granner Eagle แล้วก็ Gao Granner Shark นะครับซึ่งประกอบร่างกันเป็นนี่นะครับ Eagle Shark แล้วข้างกล่องครับก็จะบอกครับว่ามีอาวุธอะไรบ้างท่าไม้ตายเป็นยังไงนะครับผมลูกเล่นต่างๆเป็นยังไงซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือเหมือนกับตัวก่อนหน้านี้หมดนะครับข้างหลังกล่องก็จะบอกลูกเล่นต่างๆครับแปลงร่างประกอบร่างเสียบไปมีเสียงนะครับแล้วก็ร่างอัปเกรด2ร่างนะโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูของข้างในกันก่อนครับของข้างในครับให้มาเท่านี้เลยนะครับผมอ่ะมาดูอย่างแรกกันก่อน ในส่วนของตัว Core Granner นะครับ Core Granner ครับก็นี่เลย Core Granner Eagle นะครับแล้วก็ในส่วนของ Earth License ของคุโดคูกะนะครับผมจะเป็นซึ่งตัว Earth License ก็จะเป็นกระดาษเปล่าเฉยๆนะครับจะมีเขียนรูปร่างของตัวหุ่นมีคำอธิบายแล้วก็status หุ่นเล็กน้อยนะครับผม Earth License ก็ไม่มีอะไรครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราเก็บไปนะครับทีนี้ส่วนตัว Core Granner ครับก็จะเห็นว่าตัวนี้ครับล้อเนี่ยจะเป็นสีดำแบบตัวโทมิก้าปกติแล้วเนะแล้วก็หน้ารถครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแทนกับดูเหมือนเหยี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคเพราะเดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์กันดีกว่าครับกับ Core Granner Eagle นะครับอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับซึ่ง Core Granner Eagle ครับจะมีลูกเล่นทั้งหมด 2 แบบครับแบบแรกเนี่ยคือโหมดของ Eagle Cheetah ซึ่งเป็นร่างแรกที่โผล่ออกมาซึ่งอันนี้เนี่ยวันนี้เราจะรีวิวในส่วนของ Eagle Shark กันเพราะฉะนั้นจะต้องเปลี่ยนโหมดก่อนนะครับวิธีการเปลี่ยนโหมดคือกดปุ่มตรงนี้ค้างไว้ พอเปลี่ยนชื่อเป็น Eagle Shark ปุ๊บ เท่านี้ก็จะเข้าสู่โหมด Eagle Shark เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเรามากดฟังเสียงของ Core Granner ก่อนดีกว่าครับ เสียงแรกสุด Eagle Tomica นะครับ เป็นเสียงตอนคูกะเนี่ยขับ Core Granner ออกไปนะครับ เป็นเสียงของนี่ครับ Eagle นะครับ แล้วก็เป็นเสียงของโกซังเนอะ เป็นเสียงตอนขับรถนะครับ เป็นเสียงบีบแตร เสียงหลักๆของ Core Granner Eagle ก็มีเท่านี้นะครับ ซึ่งเรื่องของ Core Granner Eagle เนี่ยจะมีมากกว่านี้ก็คือต้องนำไปเสียบกับ Handle Gun Handle Sword หรืออุปกรณ์แปลงร่างหรือตัวหุ่นนะครับ เพราะงั้นตอนนี้ Core Granner Eagle มีเท่านี้นะครับ ทีนี้ตัวถัดไปครับ นี่เลย Gao Granner Eagle นะครับ ซึ่งผมขอกางปีกก่อนนะครับผม แบบนี้ซึ่งก็จะเป็น Gao Granner รูปแบบของนกนะครับ นกอินทรีขนาดใหญ่ ซึ่งตัวก็เป็นสีน้ำเงินครับ แล้วก็เทมานะครับ เสียดายนิดนึงคือสติกเกอร์เนี่ยครับ มันสีต่างกับตัว body ไปนิดนึงเลยดูออกค่อนข้างง่ายนะครับ แต่รวมครับถือว่าเป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเท่มากๆเลยนะครับ โดยนิสัยของ Gao Granner Eagle ครับเขาจะต่างกับ เลโอโดยสิ้นเชิงเลย คือเลโอเนี่ยมุทะลุเลือดร้อนบ้าพลังใช่ไหมครับ แต่ว่าอีเกิลเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจเย็นสุขุมเยือกเย็นนะครับแบบมองอะไรมองแบบดีๆก่อนแล้วค่อยโจมตีหรือแบบวางแผนในการต่อสู้นะครับ ซึ่งก็จะเข้าตัวคูกะมากกว่าเพราะคูกะเนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นเมื่อเทียบกับไรกะแล้วนะครับผมในรูปแบบนี้นะโอเคครับซึ่งลูกเล่นเนี่ยก็คือสามารถวิ่งได้นะครับล้อ3อันอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับโอเค เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวถัดไปครับ Gao Granner Shark นะครับ ซึ่งอันนี้ตามเนื้อเรื่องครับ Gao Granner Shark เนี่ยไม่ได้โผล่มาตั้งแต่ตอนแรกนะ เขาจะโผล่มาช่วงประมาณตอนที่ 10 กว่าๆผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งบอกว่าเป็น Gao Granner ที่มาจากออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ข้อดีคือ Shark เนี่ยครับถูกสร้างมาเพื่อ Eagle โดยเฉพาะ เลยก่อนหน้านี้ครับที่ Eagle กับชีต้าเราไม่ค่อยเก่งมาก เพราะว่าพลังเนี่ยไม่สามารถ sync กันได้ แต่พอมี Shark มาปุ๊บครับ Eagle เลยสามารถแสดงพลังที่แท้จริงออกมาได้นะครับผมด้วยพลังของ Gao Granner Shark ตัวนี้นั่นเองครับ ซึ่งก็จะเป็นฉลามขาวนะครับ เพราะออสเตรเลียเนี่ยฉลามเยอะมาก โดยความสามารถของเขาครับหลักๆ ก็สามารถพุ่งชน สามารถพ่นเสียงออกมาได้นะครับ นี่คือความสามารถหลักของ Gao Granner Shark นะครับ ส่วน story อะไรก็ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้นะครับ สามารถวิ่งได้เหมือนกันเนอะมีล้อ4อัน โอเค เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามา ride on ก่อนดีกว่าครับ ซึ่งการ ride on แน่นอนครับ จะต้องใช้ กาโอกรานเนอร์ อีเกิลนะครับ แล้วก็ นี่เลยครับ Core Granner Eagle ใส่เข้าไปครับ เป็นการ ride on เรียบร้อยครับกับ Gao Granner Eagle นะครับผม ซึ่งพอ Ride On แล้วครับ พลังของ Gao Granner Eagle เนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ สามารถใช้ท่าไม้ตาย สามารถเล่นลูกเล่นต่างๆ ได้มากมายนะครับผม นี่คือความสามารถของ Gao Granner Eagle นะครับเป็นแบบนี้นะ ซึ่งมาฟังเสียงกันดีกว่าครับ โซราโนโคเทโครินจักรพรรดิแห่งท้องฟ้าปรากฏกายนะครับ อันนี้ก็เป็นคำพูดประจำตัวของ Eagle นะครับ คำพูดประจำตัวของคูกะนะครับ เสียงนกร้องนะครับ ท่าไม้ตายนะครับ ท่าไม้ตายครับชื่อว่าท่า Eagle Stream จะเป็นท่าที่ Eagle ครับพุ่งแล้วก็ปั่นสปินด้วยความเร็วสูงครับไว้ชนพวกเหล่าศัตรูนะครับผมให้ระเบิดในการโจมตีครั้งเดียว ซึ่งท่านี้ในเรื่องเนี่ยใช้ค่อนข้างบ่อย เพราะว่าเวลาแปลงร่างในเรื่องเนี่ยครับก็คือจะสลับกันแปลงร่างช่วงแรกเลยแปลว่า Eagle ตอนไม่ได้แปลงประกอบร่างเนี่ยครับก็เลยใช้ Eagle Stream เนี่ยคอยชนศัตรูอยู่ช่วยเหลือเลโอชีตานะครับ แล้วก็ เสียงตอนคิสนากันไตนะครับแต่ว่ายังมีอีกเสียงหนึ่งครับเดี๋ยวกดให้ดูก่อน โอซูราโน take off this โอเคเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเรามาประกอบร่างกันเดี๋ยวครับผมงั้นก็ลุยเลยคิสนากันไตโอเคพุ่งไปแล้วนะครับก่อนอื่นเนี่ยเรามาเริ่มจาก shark ก่อนนะครับตัวของ shark ครับอย่างแรกเราถอดอาวุธออกก่อนนะครับแบบนี้แล้วก็ส่วนขาครับเราค่อยๆบิดออก แล้วก็ดึงครีบตรงนี้ออกนะครับตรงหางฉลามเนอะจากนั้นผมขอวางพักไว้ก่อนละกันแล้วก็ส่วนของอาวุธครับอย่างแรกเลยเราทำแบบนี้ แยกออกนะครับแล้วก็ค่อยๆง้างออกมา ช้าๆนะครับ จากนั้นเนี่ยตรงนี้ เรานำ part นี้ใส่เข้าไปแทนชึบ แล้วก็ปิดจากนั้นเราจะนำส่วนนี้มาใส่ข้างหน้านะครับ ไม่เข้า โอเคเป็นอาวุธประจำตัวครับคือ Jet Arrow นะครับได้แล้วก็วางไว้ก่อนแบบนี้นะครับผมทีนี้ถัดไปครับตัว shark เนี่ยเราก็ต้องพับครีบลงไปนะครับหมุนหัว พับขาลงมาทั้งสองข้าง แบบนี้แล้วก็ส่วนเท้าครับ ง้างมันออกนะครับเห็นว่าข้างล่างเนี่ยมีติดเจ็ตอยู่ด้วยนะแล้วก็ ดึงเข่าออกครับแบบนี้ เท่านี้ก็จะเรียบร้อยครับกับส่วนขานะครับทีนี้ส่วนถัดไปส่วน body นะครับกับ Eagle เนอะอย่างแรกสุดครับเราจะต้องดันหัวขึ้นไปก่อนแบบนี้อาจจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยมีเอวโผล่ขึ้นมาเนอะแล้วก็ดึงส่วนของ part ขาตรงนี้ออกมาชึบ ชึบ แล้วก็ปีกครับเราจะทำการพับขึ้นแล้วก็ดันลง พับขึ้นแล้วก็ดันลงนะครับซึ่งตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ Earth Granner ด้วยเห็นไหมแล้วก็ดึงแขนลงมาครับจากนั้นพับตรงนี้ออกหมุนแขนแล้วก็ปิด ดึงแขนลงมาครับพับส่วนสีขาวออก หมุนแขนแล้วก็ปิดนะครับอันนี้เหมือนกับหุ่นยูชะเลยเนอะแล้วก็ถัดไปครับเราจะทำการดึงหัวลงมาแปะแล้วก็ พัดข้างหลังครับดึงออกแล้วก็หมุนส่วนสีฟ้านี่เข้ามาจากนั้นใส่ส่วนสีฟ้านี่เข้าไปแทนนะครับแบบนี้โอเคทีนี้การเตรียมตัวเรียบร้อยครับเราก็มาประกอบร่างกันเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็คิซึนะกันไต แป๊บนึงผมโอเค แล้วก็ใส่ขา สองข้างนะครับหมุนหัวกลับมาถืออาวุธนะครับผม แบบนี้แล้วก็กดอีกรอบนึง เท่านี้ครับก็สำเร็จแล้วครับกับ Earth Granner Eagle Shark หุ่นรบตัวที่ 2 ในเรื่องนี้ครับผมซึ่ง Eagle Shark ครับความสามารถของเขาเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าแตกต่างจากเลโอชิต้าสิ้นเชิงเลยเลโอชิต้าครับจะเป็นหุ่นที่เน้นเรื่องของพลังในการโจมตีเป็นหลักเนอะแต่ Eagle Shark ครับจะเน้นเรื่องของความเร็วแล้วก็สามารถโจมตีฝ่ายจากบนท้องฟ้าได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนจากการโจมตีระยะใกล้เป็นระยะไกลแทนนะครับว่าอาวุธหลักก็คือเจ้านี้เลยครับ Jet Arrow นะครับผมที่ถืออยู่ในมือนั่นเองนะครับในรูปแบบนี้เนอะโอเคครับซึ่ง Eagle Shark เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เท่มากๆนะครับอันนี้ผมให้ความรู้สึกเหมือนกับถ้าเกิดเลโอชิต้าเป็นกาโอไกก้าเนอะ Eagle Shark นี่ก็จะเป็นดาการนะครับเพราะว่าสีเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็นิสัยเนี่ยจะค่อนข้างรักสงบมากกว่าด้วยเช่นกันไม่ได้เร่าร้อนแบบกาโอไกก้านะครับในรูปแบบนี้เนอะซึ่งตอนนี้ครับ ต้องบอกว่าเท่มากๆนะครับโอเคทีนี้เรื่องของจุดขยับกันดีกว่าจุดขยับครับอย่างแรกหัวครับหมุนได้เต็มที่นะครับแขนครับบิดได้ไม่มีปัญหานะครับเอาออกได้นิดนึงแต่ว่าเอาออกได้เฉพาะตอนแขนตรงเท่านั้นนะครับหมุนแขนได้ครับข้อศอกเป็นจุดขยับ2จังหวะนะครับเอวบิดได้แน่นอนครับขาเตะไปข้างหน้าเตะไปข้างหลังหมุนซ้ายหมุนขวาได้เล็กน้อยเข่าครับจุดขยับ2จังหวะเท้าครับสามารถหมุนขึ้นลงได้เต็มที่นะครับไม่มีปัญหาอย่างใดเพราะงั้นจุดขยับครับถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีระดับหนึ่งเลยนะครับผมเพราะงั้นจุดขยับ action ต่างๆท่าไม้ตายต่างๆครับก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้เนอะทีนี้เรามาดูในเรื่องของเสียงเพิ่มเติมดีกว่าครับเสียงถัดไปครับผม Jet Spear นะครับ Jet Spear จะเป็นอาวุธอีกอันหนึ่งนะครับที่ผมเรียกชื่อผิดเป็น Jet Trident ไปเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวขอวางหุ่นแป๊บหนึ่งนะครับชุบชุบชุบโอเค Jet Spear ครับเวลาแปลงร่างเนี่ยเราจะต้องทำแบบนี้ก็คือ ดึงในส่วนของ อันนี้ออกมาก่อน ปิดลงไปแล้วก็ดึงส่วนของตัวนี้ ออกมานะครับ ค่อยๆดึงนะมันหักค่อนข้างมันผมกลัวหักอยู่เหมือนกันแล้วก็เวลาต่อครับเดี๋ยวผมขอหาวิธีต่อแป๊บหนึ่งครับผมจำไม่ผิดน่าจะต่อ อันนี้อยู่ ตรงนี้แล้วก็อันนี้อยู่ ตรงนี้นะครับนี่จะเป็นอาวุธอีกชิ้นหนึ่ง หลุดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอหยิบกล่องมาดูแป๊บหนึ่งนะครับว่า Jet Spear ต่อยังไงอ๋อโอเคผมได้วิธีต่อมาแล้ว Jet Spear วิธีต่อคือขอโทษที่ช้าด้วยนะครับทำแบบนี้แล้วก็ ทำแบบนี้นะครับ จะได้อาวุธก็คือ Jet Spear มานะครับผม ซึ่งเป็นหอกที่ใช้พลังงานลมในการโจมตีครับ คือเวลาฟาดไปเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นคลื่นกระแทกเป็นลมออกมานะครับผม นี่คือ Jet Spear นะครับ อาวุธโจมตีระยะประชิดของ Earth Granner Eagle Shark นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยพอบินได้ปุ๊บเขาสามารถใช้ อันนี้เนี่ยครับเหมือนกับบินคอยฟาดศัตรูรอบๆไปได้นะครับผม เป็นอันนี้ครับกับ Jet Spear นะครับ แล้วก็อาวุธหลักแน่นอนครับ เปลี่ยนกลับก่อน Jet Arrow นะครับ ซึ่ง Jet Arrow เนี่ยก็จะเป็นอาวุธการโจมตีระยะใกล้ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยจะใช้งานค่อนข้างบ่อยนะครับ เรียกได้ว่าใช้งานแทบจะตลอดเลยจะดีกว่านะครับทั้งเรื่องเลยนะ แบบนี้โอเคเพราะงั้นเดี๋ยวใส่กลับไปก่อนแป๊บหนึ่งโอเค เรียบร้อยนะครับ ใส่กลับเข้าไปครับก็จะเสร็จเรียบร้อยครับกับนี่เลยครับJet Arrow นะครับ ซึ่งพอแขนมันออกไม่ได้เนี่ยท่าตั้งก็จะแปลกนิดนึงนะครับแล้วก็เสียงถัดไปครับJet Arrow นะครับ เป็นปืนที่ยิงรัวได้ครั้งละ3นัดนะครับ ถัดไป เป็นเสียงตอนท่าไม้ตายนะครับกับวิวชาจิฟูสลาโตซึ่งมาใช้ท่านี้ครับอีเกิลก็จะกางปีกออกมานะครับ แล้วก็ปั่นล้อทุกอย่างตามตัวครับด้วยความเร็วสูงนะครับ ก่อนจะชาร์จพลังขึ้นไปบนฟ้าที่ปืนแบบนี้แล้วก็ ท่าไม่ได้ครับมีชื่อว่าท่า Jet Arrow จะเป็นหน้าที่ชาร์จพลังไว้แบบเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ยิงเป็นกระสุนรูปนกออกไปนะครับผม ซึ่งท่านี้เป็นท่าที่เบากว่า Accel Sword แต่ว่ามีความเร็วมากกว่า แล้วก็สามารถเจาะทะลวงจากระยะไกลได้นะครับ นี่คือท่าไม้ตาย Jet Arrow นั่นเองนะครับผม ใช้เสร็จปุ๊บก็ปิดปีกนะครับ แบบนี้ ไม่ให้กินพลังงาน เสียงถัดไปครับมีไหมเอ่ย ไม่มีแล้วนะครับเหลือแค่เสียง Jet Spear แล้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ครับกับ Earth Granner Eagle Shark นะครับผม หุ่นคู่ของนี่เลยครับ Gao Granner Leo Cheetah นั่นเองนะครับ ซึ่งพอมายืนคู่กันปุ๊บครับ ก็จะออกมาอารมณ์แบบนี้นะครับ กับ Earth Granner ทั้ง 2 ตัวที่โผล่มาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ แต่นะครับแต่ว่าพอยืนคู่กันแล้วครับ งดงามสวยงามเท่มากๆนะครับ ต้องบอกนะครับว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดเรามี Earth Granner ยืนครบ 5 ตัวนะครับ จะต้องเท่กว่านี้แน่นอนนะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยเอา 2 ตัวก่อนในตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ครับ เราจะตามมากันในภายหลังนะครับผม โอเคครับ แล้วก็การรีวิวประจำวันนี้ครับ ก็จะมีเท่านี้เลยครับกับ Earth Granner Eagle Shark นะครับ หุ่นคู่หูแล้วก็เป็นพระเอกคนจากเรื่อง Tomica Kizuna Gattai Earth Granner นะครับ ซึ่งก็จะเห็นนะครับว่าความสามารถของเขาครับจะในเรื่องของการบิน และก็การโจมตีระยะไกลด้วยความเร็วเป็นหลักนะครับ จะต่างกับของ Leo Cheetah แทบจะสิ้นเชิงเลย มันแบบนี้นั่นเองนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย